คุณกษิต ภิรมย์นะครับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวว่าความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชามีต้นเหตุมาจากความขัดแย้งระหว่าง ตระกูลชินวัตรกับตระกูลฮุน ก็เป็นการยากที่จะมีการหันหน้าเข้าหากันเพื่อยุติปัญหาฉะนั้นก็ต้องมีมือที่สามเข้ามาช่วยหย่าศึกและไกล่เกลี่ย มือหนึ่งก็คือนายอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียและประธานอาเซียนอีกมือหนึ่งก็คือจีนมหามิตรของทั้งสองประเทศมือที่สามก็คือเลขาธิการสหประชาชาติมือที่สี่ก็คือชาวไทยและชาวกัมพูชาผู้รักสันติที่มีความเป็นมิตรและคบหาสมาคมกันนะ เยี่ยมญาติพี่น้อง นี่ครับ อันนี้ท่านกษิต ภิรมย์แบบโพสต์อย่าง เป็นกิจจลักษณะ
อืมอืม
แล้วก็ตรงไปตรงมา
อืม
ว่าข้อขัดแย้งของทั้งสองประเทศอยู่ตอนนี้มันมาจากข้อขัดแย้งส่วนตระกูลของชินวัตรกับตระกูลฮุน มันก็เลยขยายไปเป็นข้อขัดแย้งระหว่างประเทศ ใช่ไหมครับคุณทักษิณ ต้องถามคุณทักษิณเพราะไปถามฮุนเซนมันคงจะไม่ฟังเรานะฮะมันกำลังแบบโอ้โห คือตอนนี้เอาเอาเอาควายเอาช้างมาฉุดก็ไม่อยู่อ่ะฮุนเซนเนี่ย
ใช่
นะครับ ไม่รู้ต้องการอะไร เออไม่รู้ต้องการอะไรไม่รู้คุณทักษิณรู้ไหมฮุนเซนมันต้องการอะไร
อืม
นะมันต้องการเพียงแค่ให้คุณเยอะหยุดเรื่องของบ่อนคาสิโนอย่าทำ หรือมันมีเรื่องอะไรอีก นะฮะ เออถ้ามันมีเรื่องบ่อน ถ้ามันมีเรื่องคาสิโนไม่อยากจะให้เราทำนะครับ เป็นไปได้ไหม มันก็บังเอิญเป็นความต้องการที่สอดคล้องกันกับ คนส่วนใหญ่ในประเทศเหมือนกันเอาคนบางส่วนก็ได้ไม่ใช่ส่วนใหญ่ ไม่อยากจะวัดว่าเป็นส่วนใหญ่ที่ไม่เอาคาสิโน เอาเสียงเรียกร้องที่ไม่เอาคาสิโนในบ้านเราก็ไม่น้อยนะฮะ
ใช่
บังเอิญมันสอดคล้องกันกับนะ ของของฮุนเซนหรือเปล่าที่ก็ไม่อยากให้บ้านเรามีคาสิโนหรือมี Entertainment Complex มี Entertainment Complex เนี่ยมีคอนเสิร์ตมีสนามกีฬามีลานแสดงสินค้าวัฒนธรรมเนี่ยคงจะมายุ่งยากอะไรไม่ได้แต่ว่าเขาไม่อยากให้เรามีคาสิโนเพื่อไปเป็นคู่แข่งกับเขาหรือเปล่า
อืม
เพราะตามข่าวถ้าเกิดปล่อยให้ประเทศไทยมีพรบ Entertainment Complex แล้วมีคาสิโนอยู่ด้วยเราเนี่ยจะมีคาสิโนที่ยิ่งใหญ่เป็นอันดับสามของโลกหมายความว่าเเป็นรองเพียงแค่บ่อนที่เวกัสแล้วก็มาเก๊าเท่านั้นแล้วก็มาเราเลยนะฮะ คือปอยเปตของฮุนเซนเนี่ยมึงเด็กๆเลยอ่ะ แล้วก็จะเหนือกว่านะไม่ว่าจะเป็นของสิงคโปร์ของมาเลเซียของกัมพูชานี่กระจอกไปเลยนะฮะอย่างนั้นหรือเปล่า เขาบอกโอ้โหถ้าปล่อยให้ประเทศไทยมีได้ บ่อนของเราเหงาแน่ปอยเปตฮอลิเดย์อะไรเนี่ยเรียบร้อยแน่ตรงนี้หรือเปล่าเออใช่ไหมทักษิณ
อืม
ทักษิณต้องตอบแต่ทักษิณก็เงียบมากตอนนี้นะฮะ เออ
อย่างเมื่อวานนี้ที่คุณโออ่านเรื่องบทวิเคราะห์ของสิงคโปร์
ครับ
แล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาบอกนะว่า ปัญหาของอาเซียนหรือว่าของไทยกับกัมพูชาเนี่ย ส่วนหนึ่งมันเกิดจากการที่เวลาพูดคุยกันเนี่ย ใช้อาศัยความสัมพันธ์แบบส่วนตัว
อ่าใช่ใช่
ใช่ไหม มันไม่คุยแบบในนามของผู้นำประเทศไง
ใช่
มันอาศัยแบบความสัมพันธ์ส่วนตัวทีนี้พอเวลามันเกิดปัญหามันก็จะเป็นแบบนี้
ใช่
ก็เหมือนที่ แพทองธารไปคุยกันเนี่ยเรียกเขา uncle เนี่ยใช่ไหม
ใช่ เออไม่ได้คุยในฐานะผู้นำไง
ใช่
ผู้นำต่อผู้นำแล้วความจริงเขาก็ไม่ได้เป็นผู้นำทำไมคุณไม่คุยกับคุณมาเน็ต เพราะคุณรู้ใช่ไหมล่ะว่าเอ้ยบ้านเองก็เหมือนบ้านข้านี่แหละก็คือนายกตัวจริงก็คือพ่อพ่อของเราทั้งคู่
อืม อืม
นะ
<laughs>
คนนี้ก็เลยเลือกคุยกับฮุนเซนไม่คุยกับฮุนมาเน็ต มันก็เป็นไปตามนั้นแหละฮะ คือหน้าฉากทุกคนก็ดูออก นะฮะ แล้วก็ นักวิเคราะห์สิงคโปร์เขาบอกเลยนะฮะบัดนี้ถึงกาลอวสานแล้วสำหรับนะฮะตระกูลชินวัตรในบทบาททางการเมืองไทย จากคลิปนี้ฮะท่านผู้ชมฮะ จากคลิปนี้คลิปเดียว นะครับผสมปนเปไปเป็นหมัดน็อกอะ
อืม
ที่ผ่านมาการโชว์ฟอร์มตลอดเวลาเก้าเดือนสิบเดือนของนายกแพทองธารก็ เอ่อ ไม่ได้มีอะไรที่แสดงว่าตัวเองเหมาะสมกับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะครับยิ่งตอกย้ำว่าตัวเองได้มาเป็นนายกเพราะเป็นลูกของทักษิณ นะครับแต่มาเจอคลิปเสียงเนี่ยเป็นหมัดน็อกเลย แล้วศาลได้รับเก้าสิบมีมติให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นายกก่อนโอ้โหยิ่งเซเลยนะครับโอกาสที่จะกลับมา ยากมาก ยากมากนะครับ นะฮะตลอดเวลาที่ผ่านมาของการเป็นนายกรัฐมนตรีก็มางุ้มมางาหลานะฮะ ไม่ค่อยรู้สี่รู้แปดอะไรนะครับแสดงออก ไม่ว่าจะต่างประเทศหรือในประเทศนะครับ ไม่มีสาระสำคัญ โดยเฉพาะยิ่งเวลาเป็นประธานในที่ประชุมไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์แผ่นดินไหวตึกสตงถล่มหรือว่าล่าสุดที่ไป สระแก้วแล้วไป boarding pass border อะไรเนี่ยฮะ มันแสดงว่าตัวเองเนี่ย ไม่ค่อยรู้คือไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
อืมอืม
ไม่รู้เรื่องอะไรเลยแต่คิดว่าตัวเองรู้
อืม
ก็อยากจะให้ท่านผู้ว่าอธิบายคำว่า border กับ boarding สื่อมวลชนอยู่จะได้รู้ด้วย
เขารู้ไปหมดอะ
เออเขารู้กันหมดยกเว้นตัวเอง เห็นไหมฮะ อะไรต่างๆเหล่านี้มันเกิดขึ้นเยอะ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 จนแบบ จนคนไทยเนี่ยรับไม่ได้ เออแล้วพอมามีคลิปเสียงของฮุนเซนก็เลย คนไทยหลายคนก็เลยแบบเออ จริงๆว่าไปแล้วก็ต้องขอบคุณฮุนเซนนะ <laughs> ที่ทำให้ที่ทำให้แพทองธารเนี่ยมาสู่จุดนี้แล้วและ คนในตระกูลชินวัตรคุณคิดดูสิ คนไทยรู้สึกแบบกรี๊ดยินดีอ่ะเย้กันเป็นแถวอ่ะเวลาที่ศาล นะมีคำวินิจฉัยออกมาเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะฮะอันเนื่องมาจากอะไรฮะ อันเนื่องมาจากการยื่นดาบมาจากฮุนเซนนะ
อืม
ถามว่าคนไทยชอบฮุนเซนไหมไม่ชอบหรอก
ใช่
เกลียดจะตายเออแต่คนไทยแบบยินดีมากฮุนเซนที่มึงปล่อยคลิปนี้มา
อืม
เห็นไหมฮะ ก็แสดงว่าโอ้โหมัน คือลูกสาวของคุณทักษิณนี่ก็สำหรับตำแหน่งนายกนี่มันเหลือเกิน คือรับไม่ได้มันถึงจุดที่แบบ
อืม
รออะ รอเมื่อไหร่จะไป
อืม
นะฮะ นี่ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องของฝีไม้ลายมือในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจนะยังไม่ได้พูดถึงนะ ในช่วงประมาณตั้งแต่หลังวันที่สิบแปดมิถุนายนตั้งแต่มีเรื่องคลิปเสียงเนี่ย เรื่องอื่นเนี่ยแทบจะไม่ได้พูดเลยนะฮะซึ่งเป็นเรื่องสำคัญทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ไปเจรจาภาษีกับทางสหรัฐหรือว่าเรื่องเศรษฐกิจโดยรวมนะเรื่องหนี้ครัวเรือนนะฮะที่มันจอ ทุกคนสนใจแต่ตรงนี้แหละเพราะมันเป็นจุดที่เอออย่างน้อย ไปสักทีอย่างเงี้ย
อืม
ถึงแม้จะเป็นการสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวแต่ก็ยังดีไง
อืม
โอ้ไปเถอะนะ
ใช่ มันเหลืออดแล้วครับ
มันมาถึงจุดนี้ได้อะ คนไทยแบบเอออยากจะให้นายกตัวเองลงอ่ะ เพราะ เพราะไม่ใช่ไม่เก่งนะ คือมันไม่เหมาะสมตั้งแต่แรก ใช่ไหมฮะ มันไม่เหมาะสมตั้งแต่แรก ถามว่าคุณแพทองธารเนี่ยแสดงบทบาทความเป็นนายกได้สมภาคภูมิเนี่ยจุดไหนบ้างไม่มีเลยนะฮะ ไม่มีเลย เออและยิ่งมาเจอเนี่ยนะอันเนี้ยรับไม่ได้และร้ายแรงมาก
อืม
คุณทักษิณก็รู้แหละ คุณทักษิณถึงเงียบไง คือทำอะไรไม่ได้ มาถึงจุดที่พ่อไม่สามารถช่วยลูกได้
อืม
เพราะว่า อำนาจส่วนหนึ่งมันอยู่ในมือของฝ่ายตรงข้าม
อืม
เห็นไหมฮะ คุณก็รู้แหละ คนไทยก็รู้แหละเพียงแต่คนไทยไม่รู้ในรายละเอียดแต่รู้ว่าตอนนี้ทั้งพ่อทั้งลูกเป็นเบี้ยรองบ่อนให้กับทั้งพ่อทั้งลูกของประเทศนั้น
ใช่ อืม
ใช่ไหมฮะอันนี้ตรงๆเลยนะฮะ
ถูกเขาลุกไล่มาตลอดอ่ะ
เออ
ถูกเขาลุกไล่มาตลอดเนี่ยนะฮะ
โอ้โห
ฉะนั้นเนี่ยความผิดมันเริ่มตั้งแต่ คนเป็นพ่อเป็นแม่นะ
อืม
คนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยต้องรู้ความสามารถของลูกตัวเองว่าความสามารถเขาอยู่ถึงไหน ในระดับไหน นะฮะแพทองธารเนี่ยอาจจะเป็นลูกที่น่ารักของคุณเป็นแม่ที่ดีของลูกเป็นเมียที่ดีของผัวก็ว่าไป
อืม
แต่คุณไม่ได้มีความรู้ความสามารถที่จะมาบริหารราชการแผ่นดินการที่พ่อแม่ส่งคนไม่มีความรู้ความสามารถมาเนี่ยนั่นหมายถึงอะไรคุณไม่ได้คำนึงถึงประเทศชาติคุณคำนึงถึงแต่ว่ากูจะมีอำนาจอยู่ในมือ ควบคุมได้ด้วยการส่งลูกที่ไม่มีความสามารถพอมาเป็นนายกรัฐมนตรี ซ้ำร้ายไปแล้วเนี่ย บรรดาพวกลูกน้องต่างๆก็พอที่จะยกหางแบบไม่ลืมหูลืมตาเก่งมีความสามารถแล้ว คือ คุณแก่จนป่านนี้แล้วเนี่ยคุณพูดไปได้ยังไง ว่าคนนี้เก่งคนนี้มีความสามารถทั้งทั้งที่พวกคุณอยู่การเมืองมานานคุณก็รู้อยู่แก่ใจว่าคนคนนี้เนี่ยมีความสามารถพอที่จะมาเป็นนายกของประเทศได้ไหมแต่ก็ดันกันไปยกหางกันไปทู่ซีกันไปที่สุดแล้วเนี่ย ความเสียหายมันเกิดขึ้นกับประเทศ คุณไม่ได้เห็นความสำคัญของประเทศไม่ได้เห็นแต่ผลประโยชน์ของประเทศคุณเห็นแต่ว่านี่เป็นลูกนายใหญ่กูต้องสนับสนุนกูต้องยกหางแบบไม่ลืมหูลืมตา
เออ
ที่สุดแล้วเนี่ยผู้ใหญ่ในแวดวงการเมืองอย่างพวกคุณเนี่ยเป็นได้แค่ผู้ใหญ่เฮงซวยเท่านั้น
แล้วก็ทำให้คะแนนนิยมของตัวคุณแพทองธารและตัวพรรคเพื่อไทยนะฮะโอ้โหดิ่งเหวอย่างที่เขาบอก